ล่าสุดตอนนี้นะครับทาง เพจนะครับที่ตอนนี้กระแสโซเชียลกันเรื่องของมาสด้าแดงนะครับแล้วทางโปรไฟล์ทางเพจเขาเนี่ยที่เขาทำคลิปนะครับก็มีการเกี่ยวกับโอ้โหเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์2ล้อ ทุกคลิปนะครับจะมีปัญหากับมอเตอร์ไซค์2ล้อทุกคลิปเลยนะครับปาดได้ทุกอย่างแต่พอเจอมอเตอร์ไซค์2ล้อที่แบบ เช่นอย่างคันนี้ที่เห็นเนี่ยครับเขาวิ่งอยู่เลนขวาแล้วอยู่ในเส้นหลักนะครับเป็นพื้นที่ที่ถ้าตามตัวบทกฎหมายแล้วคือมันผิด นะครับมันผิดก็ว่าไปตามผิดถูกป่ะคุณจะไปถ่ายรูปรายงานส่งแจ้งตำรวจอะไรก็ว่าไปนะครับตามที่คุณสามารถทำได้ แต่คุณมีเจตนาที่จะขับเพื่อเบียดเขาไปเลย ครับล้มหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า เจ้าตัวของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไม่ได้ออกมาเปิดเผยมันจะเป็นทางคลิปของคนต้นเรื่องมาสด้าแดงออกมาเปิดเผยซะมากกว่า นะครับเสร็จแล้วเนี่ย เขาบอกว่า บริษัทเกี่ยวกับบริษัทพูดถึงบริษัทประกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากรู้ก็ไปถามมอเตอร์ไซค์เอาประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วก็มีอยู่รูปหนึ่งนะครับมีการโชว์ บ้องปืนที่บนรถนะครับแล้วก็ถ่ายรูปซูมไปข้างหน้า นะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีคนตามไปถึงเพจที่ทำงาน นะครับแล้วก็ไปทัวร์ลงฉ่ำที่เพจที่ทำงานด้วยก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ คือสุดท้ายแล้วเฮียมองว่า ผิดกฎหมายก็ว่าไปตามผิดเนาะคุณก็อาจจะมีการถ่ายรูปทำคลิปส่งแจ้งตำรวจอะไรก็ว่าไปแต่การที่จะไปเบียดเขาเนี่ย มันไม่สมควรนะครับมันไม่สมควรคุณแซงได้ทุกคันยกเว้นมอเตอร์ไซค์ แล้วเพจของเขาเนี่ยโปรไฟล์ของเขาปัจจุบันเนี่ยล็อก โปรไฟล์แล้วเหมือนปิดเพจไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับล่าสุดตอนนี้ทาง เพจใหญ่ๆสำนักข่าวใหญ่ๆเล่นข่าวหมดล่าสุดก็มีเนี่ยไทยรัฐออนไลน์เล่นข่าวเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีทางสายใหม่ต้องรอดนะครับก็ตามหาบุคคลที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับเพื่อจะได้สอบถามข้อมูล อาจจะมีการทำ อะไรบางอย่างตามกฎหมายในโปรโมทกฎหมายก็ได้ นะครับเดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่า วันจันทร์จะเป็นยังไงเนาะเรื่องเพจที่ทำงานตอนนี้ด้วยนะครับ